นะครับ ถึงแล้ว นะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ พวกเราทุกคน พวก ท่านที่ติดตาม ลุงผอ.พูดคุย ว่าด้วยเรื่องย้อนรอย นิราศพนม นะครับ ซึ่งตอนที่แล้วก็ว่าด้วย บ้านลูกเดือน ตอนแรกนะครับถึงบ้านล่องเรือตั้งแต่ปี ท่านขับท่านโดยสารเรือทวนน้ำนะครับลุ่มน้ำคลองศกตั้งแต่ปี 2502 ท่านประพันธ์ไว้ในนิราศพนม นะครับ หลวงพ่อก็ ว่ากันเป็นตอนๆ นะครับตอนนี้นะครับ มาบ้านยังอยู่บ้านลูกเดือนเหนือนะครับ เมื่อพ้นจากวังขุนกลวังโรงเรียน นะครับ ก็เข้า วังทองจันทร์ นะวังทองจันทร์ซึ่งเป็นชื่อของบ้านลูกเดือนด้วยนะครับเป็นที่มาของบ้านลูกเดือนด้วย ก็ท่านได้ลิขิตไว้อย่างนี้นะครับ
พอเรือเลี้ยวเดี๋ยวกระทั่ง วังทองจันทร์ น้ำลึกหันหวนกล้า หาไหนเหมือน ป้าทองจันทร์มายั้งตั้งบ้านเรือน เหนือลูกเดือนเมื่อครั้งแต่หลังมา บ้านลูกเดือนเตือนใจ ให้ใคว่คิด ชื่อชนิดนี้หมายอะไรหนา หรือตั้งไว้หมายสมันลูกจันทรา หรือลูกป้าทองจันทร์นั้นประเดิม เพราะเหตุใดก็ตามแต่นามนี้ ไพเราะดีนักหนาน่าส่งเสริม ให้บ้านนี้วัฒนาขึ้นกว่าเดิม ควรเพิ่มเติมทุกส่วนที่ควรมี
ประพันธ์ไว้นี้ นะครับก็มีบ้านเรือนอะไรอยู่ นะครับซึ่งก็ให้พวกเรา ได้ดู บรรยากาศของวังทองจันทร์นะครับวังทองจันทร์ ของบ้านลูกเดือนเหนือนะครับของบ้านลูกเดือนเหนือในนิราศพนมซึ่งท่านได้ที่ลุงผอ.ได้ อ่านร้อยกรองเมื่อกี้ ท่านประพันธ์ไว้ตั้งแต่ปี 2502 นะครับซึ่งปี ที่ถ่ายทำนี้ก็คือปี 2564 เดือนมีนาคมนะครับเดือนมีนาคม ก็หวังว่า ก็คงจะได้อรรถรสกันบ้างนะครับก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ คนที่เป็นมีส่วนสำคัญในการถ่ายคลิปให้ลุงพอมาให้พวกเราดู นะครับก็อาอ้น นะครับเจ้าของสวนเกษตรลำบาง อยู่ในเครือสวนป่ากินได้นะครับเรื่องปลัดสวนป่ากินได้ ได้อนุเคราะห์ ขี่เรือ นะครับถ่ายทำมาทางน้ำก็ได้เห็นบรรยากาศในลำน้ำคลองถก นะครับ ลำน้ำคลองถก อาอ้นก็บรรลือศักดิ์เกรียงชัยเป็นน้องชายของลุงพอนะครับ ก็ให้พวกเราได้ติดตามกัน นะครับ
เอาละครับ รอบนี้ อาอ้นก็เริ่มต้นจาก สวนปากบางนะครับ สวนที่ปากบางลูกเดือนนะครับหรือห้วยลูกเดือน ที่เป็นชื่อของหมู่บ้าน ซึ่งเรือนแพที่เห็นอยู่เมื่อกี้ก็ เป็นเรือนแพของสวนของอาอ้นนะครับ สวนลำบาง นะครับ อยู่ใน เครือของสวนป่ากินได้ในเรื่องปลัดสวนป่ากินได้ นะครับ โดย ใช้เรือหางยาวแต่ไม่ได้ติดเครื่อง นะครับ ล่องลงไปทางล่างทางใต้ นะครับจาก ปากบาง หรือลำบางลูกเดือน นะครับ จากสวนทุเรียนสวนผลไม้ของอาอ้น นะครับไปตามลำน้ำคลองตรก ซึ่ง ตรงนี้ นะครับยังติดอยู่ในหมู่ที่7นะครับตำบลพนมอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับล่องเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเชี่ยวนะครับเชี่ยว เริ่มเข้า คอวังทองจันทร์แล้วนะครับคอวังทองจันทร์ซึ่งอยู่ใน คลองตรกนะครับ ตอนนี้เข้าไปหมู่ที่6นะครับตำบลพนม อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ ก็ ขี่เรือล่องมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นหน้าแล้ง หน้าแล้งจะเห็นว่าน้ำ น้อยปกติน้ำจะ ท่วมตลิ่งทั้งสองฝั่ง นะครับมีต้นยาง นะครับต้นยางต้นยูงนะครับไม่ใช่ยางพารานะครับต้นยางยูง ซึ่ง ขึ้นอยู่ริมฝั่งนะครับมีทั้ง เจ้าของ พื้นที่ปลูกไว้บ้างขึ้นเองบ้างนะครับ ดูบรรยากาศ ริมคลองถก ตอน วังทองจันทร์ นะครับ ยังสมบูรณ์นะครับริมคลองยังสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ว่า พ้นไปทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวานี่เป็นสวน นะครับเป็นสวนของชาวบ้านที่เขามาทำมากิน นะครับสร้างสวนทั้งสวนยางพาราสวนปาล์มสวนทุเรียนสวนผลไม้ นะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของ สมาชิกของชุมชนในเขตนี้ นะครับมีต้นไผ่ต้นอะไรก็สมบูรณ์นะครับไผ่ที่เห็นก็คือ ไผ่ที่สุกนะครับใช้ทำข้าวหลาม นะครับใช้ทำข้าวหลามได้ นะครับ ก็อยากให้พวกเราได้เห็น นะครับ นี่ก็คือตัววังทองจันทร์ซึ่งน้ำลึกมากสมัยลุงผอ.เด็กๆนี่ ดำไม่ถึงนะน้ำเขียว นะครับน้ำเขียว ซึ่งสมัยนั้น เส้นทางก็ใช้ สัญจรไปมาก็ใช้ทางเรือกัน นะครับ ซึ่ง วังทองจันทร์นี่เป็นวังที่ลึก ที่สุดอยู่วังหนึ่งในสายนี้นะครับในสายนี้ซึ่ง ดำไม่ค่อยจะถึงนะครับมีสัตว์น้ำชุกชุมนะครับกุ้งหอยปูปลา ปลาชะโด ปลาช่อนหลังขาว ปลาเม่น ปลาแรด นะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็จะมีที่อยู่ของปลานะครับอุดมสมบูรณ์ นะครับ ดู ทิวทัศน์ นะครับดูทิวทัศน์ บริเวณวังทองจันทร์ นะครับนี่ขึ้นมาฝั่ง ขวามือ นะครับฝั่งขวามือถ้าเราหันหน้าลงไป ในที่น้ำไหลลงข้างล่างนะครับขวามือบนถนนซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านเรือนปัจจุบันของวังทองจันทร์นะครับ ซึ่งมีถนนตัดผ่าน ครับถนนซอยตัดผ่าน ซึ่ง ก็มีบ้านคนมาก็หลายหลังอยู่นะครับช่วงนี้ เยอะกว่าสมัยที่ท่านเจ้าคุณขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นสวนยางพารา ซึ่งเขาก็ปลูกไว้ นะครับนี่เป็นถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็มี พระพุทธปาล์มหลวงพ่อให้ เห็น นะครับว่ามีราษฎรหรือชาวบ้านมาตั้งบ้านเรือน อยู่เยอะแล้วนะครับฝั่ง ขวามือของจากในภาพ ที่ อยู่ที่คลองนะครับ นะครับเนี่ยฝั่งขวามือเราเมื่อกี้นะเป็นสภาพบ้านเรือน ที่ ถ่ายลงมาให้พวกเราดูจริงๆมีบ้านเยอะกว่านั้นนะครับมีบ้านเยอะกว่านั้น ก็ ถ่ายดูเทียบเป็นสังเขปว่าบนบกเขาก็เป็นสวนเป็นอะไรหมดแล้วเมื่อก่อนเป็นป่า นะครับเป็นป่าสมัยที่ท่านเจ้าคุณปี2502เนี่ยเป็นป่า ซึ่งมีสัตว์ อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นป่าใหญ่ ซึ่งเป็นโซนที่ตั้งบ้านเรือนปัจจุบันนี้ เขาไม่ได้มีบ้านเรือนคนอยู่นะครับสมัยก่อน นี่เพิ่งมา กันทีหลังนะครับบ้านเรือนจะตั้งอยู่ริมคลอง ซึ่ง ก็ตอน วังกุนกล วังโรงเรียน นะครับนั่นแหละจะอยู่บ้านเรือนจะอยู่ชุกชุมอยู่แถวนั้นอยู่ชุกอยู่แถวนั้นนี่ริมคลองนะครับ ริมคลองซึ่งปัจจุบันก็ยังจะพอหา กุ้งหอยปูปลาได้อยู่นะครับได้อยู่ ก็พอได้กินนะครับมี ต้นไม้ ใบหญ้าผัก ธรรมชาติที่ ก็พอจะหาได้อยู่นะครับพอจะหาได้ถ้าหากินอะไร นะครับ เพื่อประทังชีวิตก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ดูนะครับเป็นส่วนใหญ่จะเห็นว่าเป็นตลิ่งแล้วก็มีหินกรังนะครับหินกรัง เยอะนะครับหินที่เป็นแผ่น นะครับ ในตอนนี้ในน้ำจะไม่เชี่ยวนะครับเป็นวัง นะครับเป็นวัง ปกติตลิ่งที่เราเห็นถ้าฤดูฝนนะครับน้ำหลากนี่จะมีน้ำท่วม
หวังว่า
นะครับน้ำท่วมในสมัยปัจจุบัน
พวกเราก็คงจะได้
นะครับ
ดูบรรยากาศ
มีต้นอ้อต้นพงขึ้น
ของ ริมน้ำคลองถกแล้วนะครับ ในตอนของวังทองจันทร์ นะครับในตอนของวังทองจันทร์ ซึ่งความสวยงาม ตามธรรมชาติก็ยังมีนะครับ มี จากที่อาอ้นหรือ คุณอาหรือว่าคุณบรรลือศักดิ์เรืองชัย น้องชายของหลวงพ่อได้ ใช้กล้องแอคชั่นถ่าย ทอดหลวงพ่อก็เอามาตัดต่อ นะครับ เพื่อให้เปรียบเทียบหรือว่าย้อนรอยนิราศพนมที่ท่านเจ้าคุณเกศ นะครับเจ้าอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ประพันธ์ไว้ตั้งแต่ปี2502นะครับก็ยังมีคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปจาก วังทองจันทร์เดี๋ยวก็ หลวงพ่อ ก็เป็นคลิปของ บ้านแสนสุขจากบ้านแสนสุขก็ หรือบ้านโกกะก็ต่อไปก็เป็น วังซ้อน แล้วก็ เชี่ยวซ่าน นะครับ ถ้าถูกใจ นะครับให้กดแชร์ให้ลุงพอด้วย นะครับ ถูกกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ลุงพอด้วยจะได้มีคลิปต่อไปนะครับแล้วคลิปนี้ก็ วังทองจันทร์นะครับบ้านลูกเดือนเหนือวังทองจันทร์ ก็ขอยุติก่อนครับพบกันคลิปหน้านะครับขอให้พวกเราโชคดีกันทุกคนโชคดีโชคดีและโชคดี